สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง mod mom wow นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถาม DV Lottery หรือ Green Card Lottery โดยเฉพาะผู้โชคดีที่ได้รับเลือก DV สองพันยี่สิบสอง นะคะ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์ถามคำถามในช่อง YouTube เกี่ยวกับการกรอกแบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ นะ แล้วก็สอบถามเข้ามาว่าไอ้แบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ เนี่ยมันมีกำหนดระยะเวลาไหมว่าวันสุดท้ายจะต้องกรอกเมื่อไหร่ แล้วในการพิจารณาสัมภาษณ์เนี่ย ตาม case number เนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะ เดี๋ยวพี่มดขออนุญาตอ่านคอมเมนต์แล้วก็อ่านคำถามของคุณผู้ชมท่านนี้ ทุกคนก็จะได้ได้คำตอบไปพร้อมๆกัน คอมเมนต์ของคุณสารสนที่รักนะคะ ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค คุณสาร คอมเมนต์ว่าขอบคุณมากครับคุณมดสำหรับคำแนะนำคุณเป็นคนดีน่ารักจริงๆ ขอบคุณค่ะ ลูกสาวส่ง ดี เอส สองหกศูนย์ เรียบร้อยแล้ว case number หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ ตามคำแนะนำของคุณมดแล้วเมื่อวานนี้ ตอนนี้อยากรบกวนถามคุณมดหน่อยครับ เห็นมี Visa Bulletin ออกมาแล้ว เขาจะ run number ข้ามไปไหมครับ สมมุติว่าถ้าเกิดมาถึง case number ของน้องแล้วแต่น้องส่งไม่ทัน หรือยังไงครับ จะเสียดายมากถ้าพลาดโอกาสนี้ เขาจะเอากลับมาพิจารณาใหม่ไหม และวันสุดท้ายของการส่ง ดี เอส สองหกศูนย์ ของ DV สองพันยี่สิบสอง เป็นวันไหน ขอบคุณอีกครั้งครับ อตอบคำถามแรกก่อนนะคะ เกี่ยวกับ Visa Bulletin และการ run case number ใน Visa Bulletin เนี่ยนะคะ ในกรณีของน้องคนนี้เนี่ยนะคะ ที่ได้ case number หมื่นห้าพัน ใช่ไหมคะ case number หมื่นห้าพัน เนี่ยถือว่าค่อนข้างอ่าเรียกว่าสูงในระดับกลางนะคะ ไม่ใช่ case number แบบหลักร้อยหรือหลักพัน เพราะฉะนั้นน้องยังมีเวลาที่จะกรอกเอกสาร ดี เอส สองหกศูนย์ ที่จะ submit เอาเป็นว่ามีเวลามากกว่าคนที่ ได้ case number หลักร้อยอะค่ะ เนื่องจากว่าณตอนนี้เนี่ย Visa Bulletin ของ DV สองพันยี่สิบสอง เนี่ยออกมาแล้วนะคะในเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นเดือนแรกที่เริ่มมีการสัมภาษณ์ DV สองพันยี่สิบสอง เพราะว่าเป็นเป็นเดือนที่เริ่ม fiscal year นะคะ ซึ่ง ถ้าพี่มดจำไม่ผิดเนี่ยนะคะ ใน Visa Bulletin เนี่ยมันจะมีตารางแล้วมันจะโชว์ คิดว่าในส่วนของ Asian Region เนี่ยนะคะ case number มัน run ไปถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือพันกว่าเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าคนที่ได้ เอ เอส number ตั้งแต่เรียกว่า หนึ่ง ไปจนถึงพันกว่าเนี่ยนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ เข้ารับการสัมภาษณ์นะคะ โดยก่อนที่คุณจะได้รับการสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ มันก็จะมีเงื่อนไขนะคะ คือ หนึ่ง อย่างแรกเนี่ยคุณจะต้องกรอกแบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ submit ฟอร์มนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ย คุณก็ต้องปริ้นไอ้หน้า confirmation ออกมานะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย step ต่อไปเนี่ยคือการที่คุณจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐาน supporting document ที่ทางกระทรวงการต่างประเทศเขาเขาต้องการนะคะ มันก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าหก รายการนะคะ ไอ้ supporting document เนี่ยหลักๆแล้วมันก็จะมีพวกใบเกิด ใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลถ้ามี แล้วก็ใบเขาเรียกว่าใบใบสมรสหรือว่าใบหย่าถ้ามี แล้วก็ รวมไปถึงเขาเรียกว่าใบตำรวจอะค่ะ police certification นะคะ อันนี้ก็คือจะต้องมีประมาณ ห้าหก รายการ ส่วนของผู้ชายเนี่ย ถ้าเป็นเป็นกรณีผู้ชายก็ต้องมีใบเขาเรียกว่าใบสอดอต่างๆ สอดอแปด สอดอเก้า ใบผ่านการเกณฑ์ทหารประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารหลักฐานสำคัญที่ คนที่ได้รับเลือก DV Lottery จะต้องสแกนเอกสารหลักฐานนี้ ส่งอีเมลไปให้ทาง เค ซี ซี นะคะ ซึ่งเอกสารหลักฐานที่ทุกอย่างที่เป็นภาษาไทยเนี่ย คุณก็จะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะจ๊ะ หลังจากที่คุณส่งเอกสารหลักฐานให้กับทาง เค ซี ซี แล้วเนี่ยนะคะ case file ของคุณเนี่ยก็จะไปถูกเก็บเอาไว้ที่ เอ็น วี ซี เอ็น วี ซี ก็คือ National Visa Center นะคะ ก็คือเก็บเอกสารหลักฐานสร้าง case profile ของคุณ เพื่อที่จะ รอดำเนินการในขั้นต่อไป ขั้นต่อไปก็คืออทาง เค ซี ซี เนี่ยเขาก็จะมีจดหมาย เรียกว่าอีเมลแจ้งวันเวลานัดสัมภาษณ์ให้คุณนะนะคะ โดยที่ก่อนที่คุณจะได้ไอ้จดหมายนัดสัมภาษณ์เนี่ย หมายเลข case number ของคุณเนี่ยมันต้องขึ้น current ใน Visa Bulletin ด้วยนะคะ แล้วทีนี้เคสของน้องเนี่ย หมื่นห้าพัน เนี่ยนะคะ เคส หมื่นห้าพัน เนี่ยมันอ่ามันสูงกลางๆเนี่ยนะคะ กว่าจะได้กว่าเรียกว่ากว่า Visa Bulletin มันจะมันจะขึ้น current ใน case number ของน้องเนี่ย เอาตอบตามสถิติแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นช่วงปีหน้าเลยอาจจะเป็นเดือนกุมภามีนานะคะ ประมาณนั้น อันนี้ไม่การันตีนะคะว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่ทุกคนจะต้องเข้าไปเช็คเอง ในการเช็ค Visa Bulletin เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของกระทรวงกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ หรือที่เรียกว่า travel dot state dot gov นะคะ Visa Bulletin เนี่ยจะออกมาทุกเดือนโดยประมาณวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนนะคะ ให้ตอบคำถามนะคะ ที่พี่เขาถามมานะคะว่าถ้าเกิดว่า Case number ของน้องเนี่ยนะคะ มันขึ้น current ใน Visa Bulletin แล้ว แต่ว่าน้องเนี่ยยังส่งเอกสารไม่เสร็จ เตรียมเอกสารไม่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาจะข้ามเบอร์น้องไปหรือเปล่า อ่ะ ตอบง่ายๆก็คือว่ามีสิทธิ์ค่ะ เขาต้องข้ามเบอร์ไปแน่นอน อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคนที่หมายเลขคิวอ่ะเป็น หมื่นหกพัน ละกัน ถ้าเกิดว่าคนที่ หมื่นหกพัน เนี่ยเขา submit ดี เอส สองหกศูนย์ เรียบร้อยแล้ว เขาส่งเอกสารหลักฐานให้ เค ซี ซี เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเคสของเขาเนี่ยมัน ready นะ ซึ่งแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ Visa Bulletin มัน current ขึ้นมาแล้วเนี่ย เคส หมื่นหกพัน เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการสัมภาษณ์ก่อนเคส หมื่นห้าพัน นะคะ ถ้าเกิดว่าเคส หมื่นห้าพัน เนี่ยเอกสารหลักฐานยังไม่เรียบร้อยเลย หรือที่เขาจะใช้คำว่า documentary qualify ก็คือคุณจะต้องอส่งทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คือพร้อมที่จะสัมภาษณ์คุณถึงจะได้คิวสัมภาษณ์นะจ๊ะ ถามว่าพอ Visa Bulletin มัน run ข้าม case number ของน้องเขาไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาจะเอาเคสของน้องเนี่ยกลับมาพิจารณาใหม่หรือไม่อาตอบก็คือว่าเขาก็ยังไม่ได้ทิ้งเคสของน้องไปนะคะ ถึงแม้ว่าคิวสมมติว่า หมื่นหกพัน ที่อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยเขาพร้อมมากกว่าแล้วเขาได้สัมภาษณ์ไปก่อนเนี่ยเคสของน้องเนี่ยก็ยังคงมีสิทธิ์ได้เข้ารับการสัมภาษณ์อยู่เช่นกันนะคะ ตราบใดที่น้อง ตราบใดที่ยังอยู่ใน fiscal year ของ ดี วี สองพันยี่สิบสอง นะคะ น้องก็ยังมีสิทธิ์ได้รับการสัมภาษณ์ก็ต่อเมื่อ submit ดี เอส สองหกศูนย์ ให้เรียบร้อย และส่งเอกสารหลักฐานตามที่เขา request ให้ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทีนี้พอครบถ้วนเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เค ซี ซี เขาก็จะได้ส่งจดหมายนัดวันเวลาสัมภาษณ์มาให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าทางสถานทูตเนี่ยเขาเปิดคิวสัมภาษณ์ให้กับ ดี วี มากน้อยแค่ไหน เขามีคิวให้เมื่อไหร่นะคะ และตอบคำถามอีกข้อหนึ่งก็คือว่าถามว่าวันสุดท้ายของการส่ง ดี เอส สองหกศูนย์ ของ ดี วี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันคือวันไหน ตอบนะคะก็คือว่า Deadline ของ ดี วี สองพันยี่สิบสอง คือวันที่ สามสิบ กันยายน คศ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งมันจะเป็นปีงบประมาณหรือเป็น Deadline เป็น Fiscal Year ของ ดี วี สองพันยี่สิบสอง ซึ่ง DV Lottery เนี่ยเขาจะมีการออกวีซ่าในช่วงเวลา หนึ่ง ปีเท่านั้น หนึ่ง ปีนี้เริ่มจาก หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ยาวไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็น หนึ่ง ปีเต็ม เป็นปีงบประมาณ เป็น fiscal year ของ ดี วี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีเริ่มเริ่มการสัมภาษณ์ตั้งแต่เดือนตุลาคมเรียกว่าเดือนหน้านะคะ แต่ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยมันมี issue มันมีปัญหาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้ว มันมีโควิดเออสถานทูตปิด เคสมันล่าช้า เพราะฉะนั้นอตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นสถานทูต ไหนเนี่ยเรียกว่าแจ้งวันเวลานัดสัมภาษณ์ให้กับ ดี วี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เท่าที่รู้ตอนนี้ยังยังไม่เห็นมีเคสไหนได้เรียกสัมภาษณ์ ก็คือใจเย็นๆ ดี วี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยต้องใจเย็นๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตอนนี้นะคะ เดือนนี้เนี่ยมันเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ ดี วี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ ซึ่งสถานทูตเขาก็จะเร่งทำเรื่องให้กับ ดี วี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้เสร็จสิ้นก่อนปีงบประมาณนะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่เคลียร์ใจกันแล้วนะคะ ก็ใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ในช่อง YouTube นะคะ พี่มดก็จะมาทำคลิปตอบคำถามให้จะทยอยตอบคำถามนะคะ อาจจะตอบช้าหน่อยวันสองวันนะคะ เพราะตอนนี้ทำงานประจำทุกวันจะมีวันหยุดก็แค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ ฝากขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ช่วยพี่มดตอบคำถามในช่อง YouTube ช่วยพี่มดตอบคำถามให้คุณผู้ชมท่านอื่น ขอบคุณขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ เพราะว่าพี่มดไม่ค่อยมีเวลานะ ก็ ใครที่ส่งคำถามมาเมื่อแบบ สองสาม วันที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวรอฟังคำตอบในช่อง YouTube นะคะ จะมาทำคลิปตอบคำถามให้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกัน กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ แล้วก็เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ อยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะจ๊ะ บ๊ายบาย